พระองค์จะทรงปกท่านไว้ด้วยปีกของพระองค์ และท่านจะลี้ภัยอยู่ใต้ปีกของพระองค์ ความสัตย์สุจริตของพระองค์เป็นโล่และเป็นดั้ง พระบิดาที่รัก ลูกขอยึดพระสัญญาของพระองค์ ในขณะที่ลูกเผชิญกับสิ่งเลวร้าย ที่ย่างกรายเข้ามาหมายทำลายชีวิตของลูก พระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม ขอพระองค์ปกคลุมลูกไว้ด้วยปีกของพระองค์ ขอทรงซ่อนลูกไว้ภายใต้พระคุณและพระเมตตา ขอทรงซ่อนลูกไว้ ภายใต้เกราะกำบังอันเข้มแข็งของพระองค์ ขอทรงซ่อนลูกไว้จากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง ที่จะไม่มีผู้ใด หรือสิ่งใดที่คิดหมายมุ่งร้ายมาทำลายชีวิตของลูกได้ ลูกขอพึ่ง ลูกขอพักสงบ ภายใต้พระเมตตาคุณของพระองค์ ลูกขอวางใจในพระสัญญาของพระองค์ ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน